อัปเดตแล้วเหรอวะ ดูเหมือนจะเป็นอัปเดตรถบ้านนะเนี่ย RV Quest ซึ่งผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยจะมาเดี๋ยววันนี้จะมาทดลองคันนี้กันเนี่ยเฮ้ยโอ้ยไหนดูหน่อยที่คันโตไหมวะ เช็ดเคโคตรใหญ่เลย แต่มันเป็นของฟรีด้วยนะเนี่ย RV เนี่ย วิธีการตามหาประมาณ 25 ใบนะเนี่ยประมาณเนี้ยมีแบบ ให้ตามหาหนังสือพวกเนี้ยอยู่ตามแมปตามบ้านเนี่ยสบายสบายดูกันเลย เอาล่ะเข้ามาในเกมและแหลกพอสมควร แต่ผมเล่นในมือถือ อย่างแรกเลย เปิดประตูไว้ก่อน ไอ้รถ RV เนี่ยรู้สึกมันจะดีนะตรงที่ว่าเนี่ยมันจะแถมพวกเครื่อง
I got a bad feeling about this.
กับหม้อน้ำเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาทดลองดูดิ เราใช้ล้อเล็กใช่ไหมเนี่ยล้อของมันเนี่ย เดี๋ยวลองขับล้อเล็กดูเดี๋ยวลองขับล้อของมันดูก่อนว่าความเร็วเท่าไหร่ จำไม่ผิดนะเห็นมันเร็วมากเลยเร่งตัวดีๆด้วยนะ คันมันใหญ่ ประมาณแต่ รถคันนี้มันก็ไปเร็วก็ แก๊สมันก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะ มา นี่ประตู แนวที่น่ารถบ้านในทะเลทรายดูคุ้นๆเหมือนหนังเรื่องหนึ่งนะ ใช่หรอมั้ง ครับนะ โอ้ใช่เลยใช่เลย เราคงไม่ได้ไปท่องเที่ยวละมั้งคงขายยาเสพติดแถวเนี้ย ฝาหม้อน้ำกับเครื่องยนต์ ไอ้ฝานี่จะปิดดีไหมเนี่ยรู้สึกมันจะเปิดยากมากเลยลองปิดดูดิ
Nope. Huh?
คือรู้สึกว่ารถคันนี้จะมีบั๊กเยอะพอสมควรนะนี่นะ นี่ ถ้าคุณพยายามที่จะแปะของไปตรงเนี้ยเนี่ยมันจะบั๊กออกข้างนอกเนี่ยเห็นไหมทุกคนเนี่ยมันจะบั๊กออกข้างนอก เพราะรถคันนี้น่าจะกันทะเลทรายเอาไม่อยู่อะ แม่งไอ้ฝาเฮียนั่นอ่ะนี่ไง นี่ไงพอโดดออกมาแล้วเนี่ยพอ รถคันนี้เนี่ยในโทรศัพท์ค่อนข้างที่จะใช้ยากตรงที่ว่า มันเราเดินเข้าไปเนี่ยมันกดนั่งอัตโนมัติให้เราเองเนี่ยเห็นไหมก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ สตาร์ทอะ ที่มีความเร็ว เดี๋ยวว่าถ้ามันใช้ได้ดีเดี๋ยวเป็นล้อใหญ่ด้วยใช่ไหม120แล้ว140 160 ตันที่159แฮะ ก็160นั่นแหละมาเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ดูสิ สตาร์ท อุ้ย เฮ้ยคันหนักไม่คว่ำง่ายแน่นอนมั้ง ไม่รู้แต่คันมันหนักมากเลยตะกี้เนี่ยตัดสินใจจะถ้าเป็นรถคันเล็กปลิวไปแล้วนั่นน่ะ เหลืออยู่7 ลิตรเนี่ย คือมันกินน้ำมันหนักมากให้รถคันนี้เนี่ย limit ความเร็วที่160นะครับทุกคน ลองเปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ดูปุ๊บ ไม่เดี๋ยวช้าลง แต่รู้สึกจะควบคุมอะไรง่ายขึ้นนะ ยังไงมันก็คือมันก็หนักอยู่ดีมันก็ยังไปได้ยากอยู่ดีบ้านขึ้นแน่นอนแล้ว
Huh? Surprise, mother.
โอ้ยเอ้ยโอ้ย นี่ไงอ้าวเฮ้ย ยังไม่ทันไรเลยบร เอ้ยแล้วคันเท่าควายกูจะพลิกไงวะ จิ้มไม่ได้ด้วย ผลักไม่ได้ด้วย อ๋อนี่ไงจำได้อยู่มันมีประตูอยู่นี่หว่า เปิด นี่ไงประตูข้างใน แกคือความหวัง แม่งสิ้นหวังเลย เฮ้ยโดนอะไรอีกเนี่ย เนี่ยระบบบั๊กอะไรเงี้ยนะโดนแบบชนเฉี่ยวรถนิดหน่อยนะคือ ปิวเลยเหมือนแบบโดนรถชนประมาณนั้นนะ มา ล้อใหญ่ดูเหมือนจะมีผลทำให้รถมันช้าลง รู้แต่แม่มันคว่ำโดยการเอาถังไปวางไว้ด้านบนเดี๋ยวประกอบรถกัน speed ครับ อ้าวมันเป็นแค่เครื่องยนต์มีลูกสูบได้ไงวะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยออกนี่ เนี่ยเวลาออกมันชอบพามาเกิดด้านบนให้ออกมาพามาออกด้านบน ไป เดี๋ยวไปเอาเครื่องยนต์กับหม้อน้ำสำรองมาด้วย นี่คือข้อดีอีกอย่างนะเดี๋ยวนะเสียดายมันไม่ได้แถมน้ำมันเครื่องมาให้พวกแก๊สอะไรเงี้ย ไปได้แล้วทุกคน โรยเสียศูนย์ถ่วงหรือเปล่านะ น้ำหนักมันเยอะคงไม่เสียง่ายหรอกมั้ง ยังไม่ได้เริ่มไปไหนเลยเสีย อัดมาเป็น12 10กว่านาทีแล้วเนี่ยไปไปไป จะลองขับรถคันนี้ด้วยฝีมือและประสบการณ์ทั้งหมดที่ผมมีในเกมนี้ไปให้ไกลที่สุดนะ ใช่จะทำประมาณนั้นแหละ อย่างน้อยผมอยากได้ grappling hook อะเอาไป ตกไอ้พวก สัตว์ประหลาดไอ้พวก mutant เอามาขายที่ร้านลุงแดนแล้วไป สุ่ม skin ไม่ก็ซื้ออย่างอื่นเพิ่ม หยุดยาก ยิงทางอะไรเนี่ยภูเขาอะ
I got a bad feeling about this.
ใช่ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตเหรอ อุ้ยเอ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 ้ยแรงเลี้ยวแรงเลี้ยวแรงไม่ได้เลี้ยวแรงไม่ได้ เนี่ยมันรีบไปในหัวเลี้ยวแรงไม่ได้ตะกี้นี้เกือบคว่ำดีนะมีปีกช่วยไว้เนี่ย ใช่ปะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเลือดหนักไม่ได้ละ อุ้ย ถึงโจมตีรถผมนี่เลยโอ้โหถ้ากูตายนะ ถ้ากูตายนะ โอ้โหจะตาย เฮ้ย หยุด นะ กูขอละ เอ้ยดิบดิบดิบ นะเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้ว นี่ไง เอออย่างงั้นมันต้องอย่างนั้น นี่
Surprise, mother. Huh?
ผมบอก
What you say?
สัตว์แบบมึงยังไม่พออีกเหรอวะที่จะเพิ่มอุกกาบาตพายุทรายอะไรก็ไม่รู้ กองปืนกองโจรโอ้ย แล้วรถแม่งไม่กันระเบิดด้วย รถทุกคันในเกมนี้แม่งไม่กันระเบิดหมดเลยวะน่าจะใช่ อ่ะไปกัน ทำไมมันแล่นช้าๆจังวะ เฮ้ย ฝาห้องน้ำเหรอ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วฝาห้องน้ำแน่เลย ทิ้งไว้นี่นะ
Nope.
แล้วต้องเข้าใหม่เนี่ย เสร็จแล้ว โอ้ยเนี่ย จิ้มตรงปุ่มสตาร์ทผิดที่เลยออกไปนิดนึงเนี่ยมันพากูออกรถเลย กลับเข้ามาใหม่ต้องเล็งดีๆ เป็นไหม ไม่เร็วขึ้นแม่งเป็นฝาห้องน้ำ เฮ้ย ให้มีอาวุธให้มีของฉุกเฉินหน่อยก็ไม่ได้โอ้ จะไปเอา grappling hook ไม่ใช่รถคันนี้หรอกเราเป็นแค่คอนเทนต์ไปเอาต้อง grappling hook ใช้ฝาห้องน้ำไปนานแล้ว แค่ลืมขี้เกียจ บัดซบ ตอนสร้างถนนไม่ดูเรื่องไงไว้แม่งอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ เห็นไหมเนี่ยความเร็วขึ้นเร็วมากทุกคน ส่วนหนึ่งอาจจะมาเพราะน้ำหนักของรถเนี่ยที่มันเยอะเนี่ยอาจจะทำให้ความเร็วเหนือ limit ที่มันทำไว้ก็ได้ ไม่รู้ดิ160รถตู้ทำไม่ถึงนั่นเนี่ย nine nine อะไรของมันนี้โอ้ย ความเร็ว limit ก็ ปล่อยให้รถวิ่งไปตามน้ำหนักของมันนะ เจอบ้านนะ เห็นไหม น้ำมันลดลงมาครึ่งถังแล้วเนี่ยแล้วเบรก นี่กูเบรกตั้งแต่อยู่ตรงเสาไฟต้นนั้นแล้วเพิ่งมาอยู่ตรงนี้ มีอะไรอย่างนี้สวยงาม ถอยกลับไปเนี่ย แต่รถคันนี้มันดีตรงที่ว่ามันกันพวกซอมบี้ได้ดีมากไอ้ mutant เรียกมันซอมบี้ได้ไงวะ อย่างแรกเลย ของ ดาบคาตานะ ต้องมา แล้วทำไมถืองี้วะตัวหนึ่งมานี่ติดตัวนอกบ้านเนี่ยมาดิ ทำไมมันร้อนเร็วเร็ว เฮ้ยไม่โดน อย่าได้ grappling hook นะพวกมึงไม่รอดแน่ จะฆ่าหมดจะฆ่าเหี้ยเลย มีอะไรมีไฟฉายมีไดนาไมต์มีพัดลม ฮะพัดลม แต่ไม่น่าเดี๋ยวกินก่อน ไม่มีตัวด้านไหนจริงดิ ดีและดีมากด้วย แต่มันต้องเปลือง มีหรือเปล่า
Hello, how are you?
โอ้ยไม่น่าถามเลย เห็นคุณแตงเขาบอกว่าไม่ดิคนอื่นก็บอกเหมือนกันนะไอ้ศพซอมบี้เนี่ยขายตั้ง50เนี่ย3ตัวเนี่ย150แล้ว ผมรวยได้เลยนะเนี่ย มาดิ เฮ้ยอะไร
Baba Booey.
ตายนี่เห็นไหมตัวเดียวกันผมพุ่งชนเลยแล้วกัน ดูความแรงมันนะ
Huh?
อ้าว วัด อ๋ออยู่นู่นนะทุกคน <laughs> กระเด็นไปนู่นเลย โอเคถึงไหมเนี่ยถึง แล้วก็หมดแล้ว มันกำลังเดินกลับมาจริงๆด้วย เฮ้ยทำไมผมปูไม่ได้อ๋อนี่ งั้นไออาวุธระยะไกลอยู่ไหน โอ้ เออตาย มีC4 อีกเอาไปดิเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไร มืดเหรอ เฮ้ยดวงจันทร์อยู่นู่นละ สุริย
Huh?
โอ้โคตรมืดเลย เฮ้ยจะบ้าตาย มองไม่เห็นอะไรเลยสุริยุปราคาเนี่ยดวงจันทร์อยู่นั่นน่ะ สุริยุปราคาแต่ผมไม่เห็นอะไรเลยนั่นดวงจันทร์ก็อยู่นู่นแล้วมันเกิดสุริยุปราคาได้ไง เรารีบไปก่อนจะมืดดีกว่า อย่างน้อยอย่าเจอร้านลุงแดงกัน เบรกมือ เอาเบรกมือลง ตกยิบ เฮ้ยเฮ้ยอย่า อุ้ยหนัก หนัก ระวังพวกเสาไฟก้อนหินสูงๆดีๆมันโดนตีไปชนปีกเข้า เบรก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 หยุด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 เบรก เบรก ไปไหน มันกี่ถังวะ หนึ่งถัง โอ้ยลืมพกมาเพิ่ม ลุงแดนวันนี้ ขอของเด็ดๆหน่อยมีน้ำ จริงดิ แก๊สจากพัดลมได้ไหมเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยออยล์แคร์ อะไรเนี่ยบูซี่ โอ้ยทำไมเนี่ย โอเคเติมได้ฮะ เทน้ำทิ้งอ่ะ เดี๋ยวน้ำค่อยมาเติมทีหลังเดี๋ยวเอาแก๊สไปเติมกันแก๊สสำคัญกว่า แล้วแม่งมืดมาก เยสเติมได้เออขอร้องละ ได้ป่าวะ เฮ้ยได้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  ดีผมดูดแก๊สได้เฮ้ยถ้าเจอเทอร์โบนี่สบายเลยดิ เทอร์โบ60 ลิตรเลยนะ อย่าออกอย่าออกขอละขอละ แต่ปีผู้นี้ไม่อยากตายเพราะลุงแดง นี่โอ้ มันดูดน้ำมันได้ว่ะทุกคนเนี่ย นี่เยอะแล้ว เติมมาทุกคนเติมเลย น้ำมัน มันกำลังจะหมดแล้วเนี่ย และความหิวของผมก็จะหมดแล้วเหมือนกันเนี่ย จะบ้าตาย มาละเดี๋ยวเอาน้ำด้วย แดน ขออีกสัก9 ลิตรนะ น้ำอ่ะใช่ไหม ได้ดีคนดีเนี่ย ยูทูบเบอร์หลายคนก็อุดหนุนลุงแดนแล้ว นี่ขอบ้าง กูเล่นสายเกินกับพวกกูเนี่ย ราคาได้แค่น้ำนี่แหละ มีพวกของเร็วเนี่ยอย่างอื่นที่เป็นของแข็งออกไม่ได้โดนยิงตายหมด นอกจากจะมี grappling hook ว่านี่ซื้ออะไร อะไร25ซื้ออะไรแล้วกัน ร้าน ครับ ไปต่อ พิซซ่าราคาเท่าไหร่ จริงผมหาได้ตามธรรมชาติโอ้โห45ทำไมแพงจังวะเงินแฮมเบอร์เกอร์เลย สอบวันนี้ดีจะยิงเล่น ฮะ รู้สึกว่าทำไมเสียง reload ของ minigun เหมือนลูกซองเลยไม่ดิมันอันเดียวกันเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม โมเดลเดียวกับลูกซองแน่เลยเนี่ยแค่ลืมเอาหรือแค่ลืมเปลี่ยนเสียงเนี่ย คนสร้างเกมนี้ก็หวังแต่เงินนะเนี่ย วางที่เดิม อะไรมันจะเช้าวะ มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย อาจจะเป็นรถ ใช่ฮะเดี๋ยวนะนี่ผมเปิดไฟหน้ารถแล้วไม่ใช่เหรอ เอ้ย มันมืดซะยิ่งกว่ามืดอีกนะเนี่ย ดูหน่อยดิขายซื้ออะไรเนี่ยซื้ออะไร405ของร้านมาขายได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เมื่อไหร่มันจะเช้าวะ เกมนี้ไม่มีระบบการนอนเนี่ยยังไม่มีระบบการนอนจะได้ข้ามตอนกลางคืนเนี่ยรถบ้านเนี่ยใส่เตียงนอนมาหน่อยก็ได้นะ จริงผมจะซื้อไปทำไมวะเนี่ยผมสามารถจะทำบัคอาหาร infinity ได้ เอาละทุกคนเริ่มเช้าแล้วผมไปกันเลยดีกว่า ขอบคุณลุงแดงมากนะ ไปแล้ว เฮ้ยเกิดมาเจอหินเลยโอ้โห ไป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  ดีมากแล้วพื้นที่ต่างระดับมันไต่ไม่ขึ้นเนี่ย โอ้ยแหลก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  แหลกมาก อ๋อหลอดไซเรนนี่เอง เฮ้ยมีดีเซลด้วย ข้างในนี่เอาคาตานะดีกว่า ง่ายกว่าเยอะ มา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  มาเร็ว เฮ้ยตีตี เฮ้ยติดอะไรเนี่ย อย่าออกมานะไม่ต้องออกแล้วตายแล้ว นี่ไงพิซซ่า มีอะไรอีกไหมเนี่ย ของกินแค่เนี้ยเฮ้ยซุปเปอร์ไฟ ชิดเค ต้องงี้ดิซุปเปอร์อ้าวอ้อยนี่ นี่มันต้องงี้เลย แต่ คือสว่างกัน แบบพ่อเลลูยาเลยโอ้โห สว่างจริงๆด้วยไม่ใช่ แล้วโอ้โหไอ้ไฟหน้ารถนี่ โอ้โห แวมไพร์เดินมาไม่ใช่ตัวละลายหายไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะแล้วมันมีแวมไพร์ตอนเช้าด้วย มาได้ไงวะ โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าบิดอย่าบิดอย่าบิดมันเหวนะเว้ย รถบีดเหยียบบิดกูตกเขา ตกไปนี่ตายอย่างเดียว อย่า แล้วค่อยไป แล้วก็หยุดแล้วก็เบรกเบรก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่า
What the dog doing?
ทำไมไปเองอะ ใส่เบรกมือนะท่านผู้ชมแล้วมันก็ตกนั่นแหละ รอเล่นเลยไหมเนี่ย ดีนะเข้าข้างหลังได้ ลืมใส่เบรกมือ
Yeah, boy.
ยืดก่อน
Oh, hell no, man.
ตกหน้าก็มาตกหลังได้มันขึ้นไหม เนี่ย
Get your ass on, boy.
รถมันใหญ่
You get your goddamn ugly.
ลมรู้ดี ชอบมันขึ้นนะ ทันไหม แค่ได้เขียนนะรถมันหนัก ไม่ ได้ ไม่แล้วละ ของตกไปแล้ว เราจะเริ่มดูเข้ามาใกล้ จริง เลขมือ งั้นเอาไว้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวให้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวมา เอาขโมย grappling hook โดยการใช้กระเป๋าแล้วก็ไปหาไปกันเลย ไปประตูห้องน้ำนี่แหละไม่ใช้ได้เลยบายทุกคนเป็นนี่แหละ